ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งโปรดเวไนยสัตว์แสดงธรรมเสมือนหงายของที่ความเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางส่องประทีปในที่มืดให้คนตาดีสามารถมองเห็นได้ พระองค์ทรงเป็นผู้เกื้อกูลโลกโดยแท้ กราบนมัสการครับครูบาอาจารย์และเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปครับผม เจริญธรรมมายังสาธุชนพุทธบริษัทผู้มีบารมีพร้อมทั้งหลาย ในโอกาสนี้ ก็ เป็นโชคดีที่ เราท่านทั้งหลาย ยัง มีการดำเนินต่อของเหตุ และปัจจัยที่เรียกว่า ชีวิต ก้าว ผ่านไป วันเวลานั้นกลืนกินทุกสรรพสิ่งกลืนกินตัวมันเองไปเรื่อยๆ สิ่งที่ใช้มาแล้วเท่าไหร่นี้เราสามารถรู้ได้แต่สิ่งที่ ว่าเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ย รู้ไม่ได้เลย วันนี้ก็จะมาพูดกันถึงเรื่อง เนกขัมมะ เนกขัมมะในที่นี้ จะพูดว่าการนำตัวตนออก นำตัวตนออก นำตัวตนออก ในทาง ที่ติดข้อง ในสิ่งสิ่งของอะนะสิ่งที่ว่าเป็นเรา สิ่งของก็ได้สิ่งที่คิดก็ได้ที่ว่าเป็นเรา นำออกนำออกโดยการ สละ การให้นะคือการให้ทานการทำทานการทำบุญอย่างเงี้ยนะ คือสละออก อันนี้คือว่าเนคขมะนำตัวตนออก นำตัวตนออกจากสิ่งของที่ว่าเป็นของเราเนี่ยเราก็บริจาค แล้วก็ทำทานไปสร้างบารมีไป ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ การนำตัวตนออก จากความคิด ที่เราว่า สิ่งนี้ถูกสิ่งนี้ไม่ถูกอะไรในลักษณะอย่างเงี้ยพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะ ต้องพูดอย่างนี้อะไรในลักษณะแบบนี้ เราก็ให้ทานทางความคิดไป เนี่ยคือนำตัวตนออกจาก อะไรต่ออะไรในลักษณะอย่างนี้ทางด้านความคิดก็ดีสิ่งของก็ดีอันนี้เรียกว่าทานนะ ต่อไปศีล เรารับศีลกันเนี่ยอยู่ตลอดเวลาไม่ว่างานกฐินงานพระป่าหรือว่างานทำบุญวันธรรมสวนะ หรือ งานใดๆก็ดีมักจะรับศีลก่อนทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เปิดห้างร้าน เราก็จะรับศีลก่อน ครูบาอาจารย์ก็ จะให้ศีลตอนสรุปตอนท้ายก็ว่าสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติ ใช่ไหม ตัสมาโสถีภวันตุเต การที่ ว่าสีเลนะ สุขติงยันติเนี่ย ศีล คือปกติ ศีลคือปกติ ในปกติ ที่ ใจยังไม่คิดที่จะฆ่า เนี่ยมันปกติ ตอนที่มันไม่คิด ที่จะฆ่าที่จะเบียดเบียนมันมันยังไม่มีนี่คือความปกติพอมันมีแล้ว ในลักษณะเช่นนั้นมันก็ไม่ปกติ ความปกติ ของมันนี่เองที่มันยังไม่ได้คิดขึ้นมาในเรื่องที่จะเข็นฆ่า นะ จะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นจากความคิดก่อน เมื่อคิดแล้วเนี่ยเริ่มไม่ปกติละนะไม่ปกติละพอไปกระทำอีก ยิ่งไม่ปกติเข้าไปใหญ่เลยคือความเร่าร้อนนะในปกติก่อนที่ยังไม่ได้คิดที่จะฆ่าเนี่ยนี่คือความปกติเป็นสุขนั่นน่ะ สีเลนะสุขติงยันติเนี่ยเป็นสุขตรงเนี้ยตรงที่มันยังปกติอยู่พอมันคิดจะฆ่าแล้วมันปรุงแต่งที่จะฆ่าแล้วเนี่ยกระวนกระวายแล้ว กระวนกระวายแล้วจะมีความสุขตรงไหนล่ะที่คิดทำร้ายทำลาย ข่มเหงคะเนงร้ายอะไรต่างๆ ประหัตประหารเนี่ยลองคิดดูเลยมันมีความสุขที่ไหนใจตอนนั้นใช่ไหม เนี่ยความไม่ปกติ ความไม่ปกติ ก็เลยหาความสุขไม่ได้ มีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมี ไม่มีสิ่งนี้สิ่งนี้จะมีไม่ได้ก็ลักษณะแบบเนี้ยมันเป็นกระบวนการตามธรรมชาติอะเมื่อเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็ไปตามนั้นน่ะ ตรงนี้ที่ว่าต้องพิจารณาโดยแยบคายโดยโยนิโสมนสิการเนี่ยเห็นตามความเป็นจริงที่มันเป็นอิทัปปัจจยตามีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมีเงี้ยเกิดสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ย นะถ้าสิ่งนี้ดับลงสิ่งนี้ก็ดับลงสิ่งนี้ก็ดับลงสิ่งนี้ก็ดับลงเป็นลักษณะแบบนี้ <coughs> เสร็จแล้วสีเลนะโภคสัมปทา ศีลทำให้เกิดซึ่งทรัพย์ ทรัพย์ในที่นี้คือทรัพย์ที่โจรขโมยไม่สามารถ จะนำ ไปได้ ไม่ว่าจะน้ำท่วมแผ่นดินไหว หรือ ไฟไหม้ อะไรในลักษณะอย่างเนี้ย มันไม่สามารถที่ จะหายไปไหนได้ นี่คือความปกติ ความปกติ ความปกติ ของมันเนี่ยเป็นทรัพย์ ที่ยิ่งใหญ่มาก ความสุขก็ได้ แล้วก็เป็นทรัพย์สมบัติ ที่ไม่สามารถที่จะสูญหายไปไหนได้ แต่ความไม่ปกติเนี่ย ความไม่ปกติที่มันปรวนแปรไปเข้าไปเสวย เข้าไปกินเข้าไปเสพอารมณ์ แห่งความนึกคิดเนี่ยนำไปสู่การกระทำ ใช่ไหมในสิ่งในลักษณะแบบเนี้ย ทรัพย์สมบัตินั้น ก็ย่อมที่จะมาลายหายสิ้นไปได้ พอ ทำเหตุ ในลักษณะแบบนี้ความสุขก็หายไป ความสุขก็หายไปทรัพย์สมบัติต่างๆที่ เราว่าเป็นทรัพย์นั่นน่ะ มันก็ไม่ได้อยู่ตลอดเวลา พอหมดสิ้นลมหายใจไป ก็กลายเป็นของคนอื่นเสียทั้งหมดแล้ว ในลักษณะอย่างนั้นความจริงมันก็ไม่เป็นของเราตั้งแต่ยังมีลมหายใจอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเสื่อมสลายเสื่อมสลายของมันไปอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นความคิดไม่ว่าจะเป็นสิ่งของต่างๆมีอายุการใช้งานทั้งหมด ในลักษณะแบบนี้เงินมีเท่าไหร่มันก็จะต้องมีการใช้จ่ายแล้วก็มีการหมดไปอย่างเงี้ยถ้าเงินไม่หมดไปก่อนชีวิตนี้ก็หมดไปก่อน ชีวิตนี้หมดไปก่อน <coughs> เงินนั้นก็ ไม่ใช่ของเรา ถึงชีวิตยังอยู่แต่เงินนั้นหมดไป มันก็ไม่ใช่ของเราอีกแล้ว ในลักษณะแบบนั้น พอมาถึง ข้อสุดท้ายว่าสีเลนะนิพพุติงยันติศีลนำให้ถึงซึ่งนิพพาน ความดับเย็น ความดับเย็นนั้นก็ก่อเกิดขึ้นมาจากความปกติ ความปกติ ที่ ยังไม่ได้เกิด ความเข้าไป ยึดไปถือในสิ่งใดทุกคนมีอยู่แล้วตามระบบตามธรรมชาติในระหว่างที่ มันยังไม่ได้ คิดอะไร ยังไม่ได้คิดอะไร ถึงเวลาที่มันคิดแล้วก็เนคขมะนำตัวตน ออกมาจากความเป็นความคิดนั้นไม่ใช่ห้ามความคิดนะ แต่นำตัวตนออกมา นำออกมาอย่างไรก็เห็นตามธรรมชาติ ที่เขา มีเหตุใช่ไหม มีเหตุอย่างนี้อย่างนี้จึงมีมีเหตุโดยตามองเห็น มีเหตุในการกายสัมผัสหูได้ยินเสียงลิ้นลิ้มรส ในลักษณะอย่างเงี้ย เมื่อมันมีเหตุ มันก็ทำให้คิด เนี่ยเห็นไหมกระบวนการธรรมชาติเงี้ยเมื่อคิดแล้วไปอินในความคิดนั้นก็เข้าไปสู่การกระทำ ในลักษณะแบบนี้ เราดูหนังดูละครในช่วงตอนใดที่มันทำให้เรา ตื้นตันใจ หรือสงสารอย่างเงี้ย น้ำตามันจะซึมออกมา <laughs> ในลักษณะอย่างเงี้ยมีเหตุนี้เหตุนี้จึงมีในลักษณะแบบเนี้ย เห็นในสิ่งพวกนั้นน่ะมันเป็นปกติของกระบวนการตามธรรมชาติเนี่ยพอมันปกติในลักษณะอย่างเงี้ยจึง เป็นความดับไงนำตัวตนออกจากการเข้าไปเป็น ความคิด ความคิดเนี่ยมันเป็นของมันอย่างนั้นตามเหตุและปัจจัยของมันเป็นระบบกระบวนการตามธรรมชาติ เมื่อระบบกระบวนการตามธรรมชาติอย่างเนี้ย คนเข้าใจยากพระพุทธองค์ทรงโปรดเมตตา มาพูดถึงระบบปฏิจจสมุปบาทเนี่ยให้มาเป็น อริยสัจสี่ เนี่ยคือว่าจะให้เห็นในสิ่งที่ มันปรากฏการณ์ที่ ปรากฏการณ์ต่างๆที่ปรากฏขึ้นให้ สาธุชนเนี่ยที่จะเข้าใจง่ายอย่างทุกข์อย่างเงี้ยนะความทนได้ยากได้เข้าใจง่ายเมื่อเข้าใจง่ายแล้วก็สาวไปหาเหตุของมันคือตัวการเนี่ยไปหาตัวบงการตัวการของมันก็คือสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ในลักษณะอย่างเงี้ย <coughs> พอมันเข้าใจว่าเออไอ้ตรงเนี้ย ถ้าสร้างเหตุตรงนี้นะมันก็นำเข้าไปสู่ ความทุกข์ ถ้าไปเอาไอ้ธรรมชาติที่มันเป็น ความรู้สึกความคิดเนี่ยกอดรัดเข้ามาไม่เนกขมะถอนตัวตนออกไปเนี่ยมันก็ จะนำไปสู่ความทุกข์ แต่เมื่อไม่ไปนำเข้ามาถอนตัวตนออกไปไอ้สิ่งที่รู้สึกนึกคิดก็เป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นเองเมื่อมันมีสิ่งกระทบมันย่อมสะเทือนไปในลักษณะอย่างนั้นเองโยนก้อนหินสักก้อนหนึ่งลงไปในน้ำก้อนเล็กๆเนี่ยมันจะกระจายวงวงวงไปจนสุดขอบสระนั่นน่ะ ในลักษณะแบบเนี้ย ในช่วงแสงแดด ออกชัดๆเนี่ยลองดูเถอะญาติธรรมทั้งหลายมีสระน้ำ อยู่ไม่ว่าจะเป็นสระน้ำธรรมชาติหรือไม่ธรรมชาติก็ตาม โยนอะไรลงไปสักอย่างหนึ่งสิมันจะเป็นวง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 ไปจนสุดขอบสระนั่น เนี่ยมีเหตุอย่างนี้ไอ้สิ่งนั้นๆน่ะมันจึงมีเกิดต่อไปจากวงหนึ่งเป็นวงสองเป็นวงสามเป็นวงสี่จากหินตกลงไปหรือสิ่งของใดๆตุ้มลงไปในน้ำเนี่ยมันจะเป็นวงไปวงหนึ่งวงสองวงสามวงสี่วงห้าวงหกใช่ไหมเป็นในลักษณะอย่างเงี้ย ก่อเกิดไปเรื่อยก่อเกิดไปเรื่อยในลักษณะอย่างนี้ตรงนี้เมื่อมีความเข้าใจแล้วว่าเหตุตรงเนี้ยมันจะทำนำเข้าไปสู่ความทุกข์ก็ถอนตัวตนออกมาคือเนคขมะ ถอนตัวตนออกมาจากสิ่งนั้นจากเหตุนั้นเมื่อเหตุนั้นไม่ปรากฏผลนั้นก็ไม่ปรากฏไม่โยนหินลงไปในน้ำไอ้วงวงแต่ละวงไม่รู้กี่ร้อยกี่พันวงที่มัน กระจายกระจายกระจายออกไปจนชนขอบสระ เนี่ยกระเพื่อมออกไปกระเพื่อมออกไปกระเพื่อมออกไปจนชนขอบสระในลักษณะแบบเนี้ยเมื่อไม่โยนหินก้อนต่อไปหินก้อนนั้นจมลงไปสู่ใต้น้ำ ไอ้วงวงเนี่ยมันก็เริ่มหายไปหายไปหายไปเนี่ยเมื่อทำเหตุตลอดโยนหินตลอดไอ้วงวงเนี่ย วงละลอกคลื่นของน้ำเนี่ยมันก็จะกระจายกระจายอย่างไม่จบไม่สิ้นเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยคือว่า เมื่อตัวการซึ่งเป็นเหตุเนี่ย ที่เรียกว่าสมุทัยเนี่ยเหตุให้เกิดทุกข์ในลักษณะอย่างเงี้ยนะเมื่อพิจารณาได้และเข้าใจแล้วโอ้มันมันเป็นแบบนั้นเองโดยโดยธรรมชาติมันเกิดของมันแบบนั้นเอง เมื่อเข้าใจแล้วมันก็จะตัดเหตุนั้นได้ไงกลับสู่ ความเป็นปกติ ความเป็นปกติ ธรรมดา ในลักษณะแบบเนี้ย คราวนี้ คือว่าสิ่งที่มันปรากฏให้รับรู้ได้เนี่ย ตรงนี้แหละที่เราเห็นเห็นได้นี่แหละ นะไม่ใช่ว่าต้องพยายามเข้าใจ หรืออะไรไปขบคิดเพื่อให้เข้าใจ ในคำพูดต่างๆนะเพราะคำพูดต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เทียบเคียง กับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นไปคิดเอาตรงนี้ให้เป็นสิ่งนั้นมันไม่ได้มันจะไปเทียบเคียงเรื่อยๆเทียบเคียงเรื่อยๆมีคำอธิบายเรื่อยๆแล้วเราคิดเรื่อยๆมีคำอธิบายเรื่อยๆเมื่อเราถามสิ่งนี้ก็มีคำอธิบายเรื่อยๆแล้วก็ไปคิดถึงคำอธิบายนั้นต่อไปต่อไปในลักษณะอย่างนี้มันมันก็ไม่จบ มันก็ไม่จบเกิดความเครียดอีกอะ <laughs> ไม่อยากที่จะรู้อะไรใช่ไหมคราวนี้เราย้อนกลับมาดูตามปกติธรรมดา ธรรมชาติเลยที่ปรากฏให้ได้รับรู้ได้ในขณะนั้นได้ยินในขณะนั้นลิ้มรสในขณะนั้นสัมผัสในขณะนี้ อารมณ์ ใดๆที่เกิดขึ้น อย่างเราทำงานเพลียๆมากๆอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วทำงานนั้นก็เพลียก็เพลียง่วงก็ง่วงสำเร็จก็ยังไม่สำเร็จ มันสับสนวุ่นวายเหลือเกินอย่าง ประเภทพวกเอกสารอะไรต่างๆในลักษณะอย่างเงี้ย ยุคสมัยนี้ก็จิ้มเอาจิ้มเอาอะไรในลักษณะอย่างเงี้ยนะ แล้วมันไม่สำเร็จสักทีเนี่ยเนี่ยเห็นกระบวนการที่มันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ ใจอ่ะมันมุ่งหมายไปจะให้สำเร็จใช่ไหมเสร็จแล้วมันไม่สำเร็จเห็นความขุ่นมัวอะไรของมันเนี่ยเนี่ยเรียนรู้ตามธรรมชาติตรงนี้ไม่ได้ พอมาเรียนรู้มันเห็นแล้วมันไม่ไปเอาหรอก นะมันก็เป็นกระบวนการตามธรรมชาติอีกเมื่อเข้าไปรู้มันไม่เอา มันจะเนคขมะ เนคขมะมันถอนต้นตัวออกมาจากสิ่งนั้นแต่ก็ทำอยู่ทำอยู่แต่ไม่เอาไอ้กระบวนการที่มันทำให้เกิดความสั่นสะเทือนของความเศร้าหมองเนี่ยที่เรียกพูดง่ายๆก็คือความไม่พอใจอ่ะมันทำไม่สำเร็จไม่พอใจลักษณะเงี้ยไม่ไม่ได้เอาต้นตัวอะไร เข้าไปอยู่ตรงนั้นถอนต้นตัวออกมาเนี่ยเนคขมะออกมามันเป็นในลักษณะแบบเนี้ย เนี่ยเห็นตามธรรมชาติอย่างเงี้ยเห็นความขุ่นมัวไม่ใช่ไปห้ามความขุ่นมัวเมื่อมันมีเหตุแบบนั้นมันก็ขุ่นมัว อย่างนั้นน่ะแล้วจะไปไม่ใช่ว่า ให้เห็นเหตุนะ ให้เห็นเหตุแล้วมันก็เข้าใจที่มันจะเข้าไปเสพอารมณ์นั้นไม่ใช่ไปละเหตุเลยถ้าทำเอกสารสิ่งนี้แล้วทำให้ทุกข์ไม่ทำดีกว่า <coughs> มันไม่ใช่อะไรแบบนั้น คือว่าในระหว่างที่มันจะถอนตนตัวออกมาเนี่ย มันจะเห็นสภาวะก่อนเนี่ยมันจะเห็นสภาวะก่อน แต่ ในทำนองเนี้ยมันจะต้องทำไงถ้าสิ่งใดที่ มันไม่ ไปทำให้เสียความปกติ เสียความปกติเพราะไอ้ลักษณะอย่างนั้นอ่ะมันจะสำเร็จ หรือมันไม่สำเร็จไม่ได้ตั้ง เป้าใดๆไว้แต่ทำเต็มที่ สำเร็จไม่สำเร็จให้มันเป็น อีกวาระต่อๆไปเรื่องของมันแต่ในปัจจุบันเนี้ยคือว่าทำให้เต็มที่ในลักษณะอย่างนี้แต่เรื่องการที่จะไปทำร้ายไปเข่นฆ่าอะไรกันในลักษณะอย่างเงี้ยเมื่อเห็นแล้วว่าใจกำลังคิด ที่กำลังจะทำ แล้วไม่ถอนต้นตัวออกมาจากความคิดนั้นเห็นที่มันคิด พอเห็นอย่างนั้นอ่ะมันไม่ไปหรอกมันก็จะอยู่ปกติเหมือนเดิมเนี่ย มันก็จะจะสามารถ ข้อที่หนึ่งที่ว่าปาณาติบาตเนี่ยมันสามารถที่ จะเป็นปกติของมันได้นะเมื่อมันเห็นแบบนั้นแล้ว มันไม่ไปไม่ไปตามใจอะ ลักษณะแบบนั้น เอื้อมมือแล้วจะตบยุงเงี้ย เห็นความคิด เนี่ยสติมันมาก่อนไงถ้าสติไม่มาก่อนพอจี๊ดปุ๊บปักเข้าไปในลักษณะอย่างเงี้ยความเคยชินแต่สติมันมาก่อนเห็น มันก็ไม่ทำแล้ว <coughs> การที่จะไป หยิบสิ่งของใดๆที่ถือว่าเป็นของตนที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้อะไรในลักษณะอย่างเงี้ยมันก็เห็นมันต้องคิดก่อนใช่ไหมมันต้องคิดก่อนเห็น คือว่าตัวรู้อะสำคัญมากรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้น ในช่วงใดไม่ทันก็รู้ว่ามันไม่ทันเพราะมันไม่เที่ยง เนี่ยเราไม่ได้ที่จะต้องไปให้ทันให้ทันอย่างเดียวเพื่อที่จะรู้ไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ เพราะว่าความไม่เที่ยงของมันอ่ะมันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลามันจึงเป็นของมันไปอย่างนั้นใช่ไหมการที่ มันก็จะระงับยับยั้งสู่ความปกติของมันได้ที่มันจะ ไปทำเหตุให้เกิดทุกข์ จากการที่เรียกว่าผิดศีลในลักษณะเนี้ยมันเกิดขึ้นจาก ความคิดก่อนแล้วมันถึงจะนำไปทีหลังเนี่ย จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน มันในลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นก่อนร่างกายเหมือนหุ่นยนต์อ่ะแล้วก็ จิตมันก็สั่งไปสั่งไปในลักษณะแบบนี้ ที่พูดอยู่ว่ามันไม่มีอะไรนอกจาก มันมีสิ่งที่จับต้องได้กับสิ่งที่รู้สึกได้ ก็เท่านั้นเองย่นย่อมาก็เหลือแต่สิ่งที่รู้สึกได้เท่านั้นเอง รู้สึกรู้สึกรู้สึกเท่านั้นมีแค่นั้น พอจะพูด เนี่ยจะพูดด้วยความสนุกพูดเพื่อต้องการใดๆก็ตามที่ว่าพูดเท็จส่อเสียดเพ้อเจ้อหรือคำหยาบในลักษณะอย่างเงี้ย มันจะต้องเกิดขึ้นจากความคิดก่อนคิดเพื่อที่จะพูดให้สนุกหรือเพื่อเพื่อที่จะ อวดตัวเองโชว์ตัวเองอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ความจริงอ่ะหรือจะเพื่อผลประโยชน์อะไรแล้วแต่มันต้องเกิด ความคิดขึ้นมาก่อน มันเกิดความคิดขึ้นมาก่อนในระหว่างนั้นเองเห็นแล้วที่คิดเพื่อที่จะพูดพอมันเห็นแล้วเนี่ยมันจะเกิดความยับยั้งไปเองสติสัมปชัญญะมันเกิดขึ้นในขณะอย่างนั้นไงนะมันก็จะสู่ความปกตินะ ศีลข้อนี้มันก็จะ อยู่เหมือนเดิม สู่ความปกติเหมือนเดิมมันไม่ได้ผิดอะไรแล้วมันก็ไม่ก่อเกิดตัวการแห่งเหตุเข้าไปสู่ความทุกข์ เป็นเช่นนี้ เป็นเช่นนี้ ส่วน ความปกติที่มันอยากที่จะได้อารมณ์เกิดจาก สิ่งที่เข้าไปกล่อมประสาท ให้มันเคลิบเคลิ้มให้มันสนุกสนานอะไรในลักษณะอย่างเงี้ยมันก็เห็น ทำเหตุนี้ไปสู่สิ่งนั้นพอมันเห็นก่อนน่ะมันจะเข้าใจมันจะเบรกก็มันเหมือนกับเหยียบเบรกเหยียบเบรกเลยในในตรงนั้นน่ะถ้าไม่เห็นก่อนอย่างเงี้ยนะ ถ้าไม่เห็นมันก็ไหลไปไหลไปอย่างเงี้ยที่พอฟังตรงเนี้ยก็จะพยายามที่จะไปรู้ในความคิดรู้ให้ทันรู้ให้ทันใช่ไหมนี่ก็ไปโดนอีกอ่ะเมื่อรู้ไม่ทันโดนอีกอ่ะเป็นตัวการเกิดขึ้นอีกอ่ะคือสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์อีกรู้ไม่ทันทุกข์อีกแล้ว นั่นอ่ะ ทันไม่ทันก็ช่าง ศึกษากระบวนการตามธรรมชาติ ตามกฎของธรรมชาติที่มันเป็นเหตุปัจจัยเนื่องต่อกัน มีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมีในลักษณะแบบนี้ มันจะเข้าใจมันจะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้มันเหมือนโดมิโนอ่ะ อันนี้ล้มอันนู้นก็ล้มไปล้มไปล้มไปในในลักษณะแบบนี้ ถ้าโดมิโนเนี่ยที่ตั้ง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 ขึ้นเนี่ย เดี๋ยวนี้เห็นไหมหลายๆที่ที่เด็กๆเขาแสดงกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเขาตั้งเป็นตัวอักษรมั่งตั้งเป็นดอกไม้บานมั่งอะไรเงี้ยพอล้มไปอันนึงก็พวกนั้นก็ต่อกันไปต่อกันไปต่อกันไปเป็นรูปแบบอะไรต่างๆในลักษณะแบบนี้นะที่มันเป็นท่อนสี่เหลี่ยมๆเหลี่ยมๆต่อๆกันไปอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเกิดว่า ข้อใดข้อหนึ่ง ดึงออกมา ไอ้ตรงเนี้ยมันก็ล้มไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพอไปถึงเก้ามันไม่ไปสิบแล้วเนี่ยเพราะว่าเราดึงอันสิบออกมันไม่ไปสู่อันสิบเอ็ดอ่ะอันนี้ก็ล้มมันก็หยุดอยู่แค่นี้ลักษณะเดียวกันอ่ะเมื่อมันเห็นก่อนมันจะตัดวงจรนะเมื่อมันเห็นก่อนมันจะตัดวงจรตัดวงจรตัดวงจรในลักษณะอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ว่ามันเห็นได้ทุกครั้งหรอกอะสิ่งไหนเห็นได้ก็เห็นได้สิ่งไหนเห็นได้ก็เห็นได้ เนี่ย ความที่มีความเพียร เห็นอยู่ตลอดตามเหตุและปัจจัยเนคขมะถอนต้นตัวออกมาเนี่ย ต้องการเพียงแค่ จุดเดียวเท่านั้นเอง ต้องการเพียงแค่จุดเดียวเห็นชัดๆเพียงแค่จุดเดียว เห็นไม่ทันร้อยครั้ง เห็นทันพันครั้งอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ความหมายแต่เห็นแล้วเข้าใจเลยว่าว่ามันคิดเอง อย่างเงี้ย มันจะถอนตนตัวของมันออกมาเลยเนี่ยอย่างเห็นใบไม้อะไรอย่างเงี้ยในลักษณะอย่างเงี้ยแม้กระทั่งฟังผู้พูดอยู่เงี้ยก็คิดเองใช่ไหม ก็คิดเอง คิดไป บาง บางท่านก็ว่าโอ้ใช่บางท่านก็ว่าไม่ใช่บางท่านก็โอ้ มันจะเป็นไปได้ยังไงบางท่านก็ ตีความหมายอะไรไปมันไม่เหมือนกันนะเนี่ยฟังคลิปคลิปเดียวเนี่ยเนี่ยคลิปคลิปเดียวคอมเมนต์จะเป็นคอมเมนต์ หรือ จะเป็นคอมเมนต์ใน คลิปวิดีโอนี้เลยก็ตามหรือจะเป็นคอมเมนต์ที่มาส่วนตัวก็ตามหรือพูดคุยกันด้วยความสงสัยก็ตามคลิปคลิปเดียวเนี่ยเรื่องเดียวกันอ่ะ สี่สิบห้าสิบคนร้อยคนพันคนฟังในเรื่องเดียวกันเนี่ยแต่คำถามไม่เหมือนกัน คำถามไม่เหมือนกัน คือความเข้าใจของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกัน <laughs> ระบบกระบวนการตามธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่มีใครผิดใครถูกนะที่เข้าใจไม่เหมือนกันนะต้องเข้าใจแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรแบบนั้นแต่นี่คือ กระบวนการตามธรรมชาตินะ หลายแง่หลายมุมที่ เราจะไปจับ เอาจุดไหนในลักษณะอย่างนั้นน่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันก็มารวม ในธรรมชาติที่ปรากฏ ให้รับรู้ได้เท่านั้นเอง ความสงสัยก็ เกิดขึ้น จากเหตุที่ ไปตึกถึงเรื่องนั้นเนี่ยความสงสัยก็เลยเกิดขึ้น ในลักษณะนี้เราก็เห็นว่าความสงสัยเกิดขึ้นจากเรื่องนี้ นะ เมื่อไม่เข้าใจก็สงสัยต่อไปอีกสงสัยต่อไปอีกเนี่ย เมื่อเข้าใจแล้วก็ เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็เอาเรื่องเนี้ย ไปสงสัยต่อไปอีกเพราะว่ามันเข้าใจแล้วเข้าใจไม่ ราบคาบในทีเดียวในลักษณะอย่างนั้นเข้าใจราบคาบในทีเดียวก็คือความปกติของมันน่ะที่มันเข้าใจ มันก็เป็นธรรมชาติแบบนั้นที่มันไม่เข้าใจก็เป็นธรรมชาติแบบนั้นเนี่ยเรียนรู้ทุกอย่างทุกอย่างคือ ถ้ามีช่อง นิดนึงในมุ้งลวดเนี่ยยุงหรือแมลงมันก็จะเข้าไปได้ นะคือว่า อะไรที่มันขาดมันโหว่เนี่ย ปิดให้หมดเลยในลักษณะเงี้ยปิดให้หมดเลยทุกๆความคิดที่จะเป็นตัวการเรียกว่าเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ย ปิดทั้งหมดเลยในลักษณะอย่างเงี้ยเห็นมันตามธรรมชาติแล้วก็เนคขมะถอนตนตัวออกมา จากสิ่งที่ จะนำไปสู่กระบวนการให้เกิดตัวการ แห่ง ตัวการนี่คือสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ยนะ ไม่เว้นช่องในลักษณะเงี้ยไม่เว้นช่อง มาโลกาสังละพันตุมาอย่าเปิดโอกาส แก่มารเทิน <laughs> ที่เรา แผ่เมตตากรวดน้ำ อิมินาในลักษณะอย่างเงี้ยมาโลกาสังลพันตุมาอย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน <laughs> ในลักษณะแบบนี้เอานะวันนี้ก็ได้เวลาอันพอสมควรแล้ว ก็ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ เนคขมะถอน ตนตัว ถอนตนตัวออก ถอนตนตัวออกจาก ความครอบครอง ความเพลิน ในความรู้สึก เห็นความรู้สึกของมันเป็นอย่างนั้น กินน้ำพริกกะปิก็เห็นความรู้สึกของมันอย่างนั้น ความรู้สึกของมันอย่างนั้นนะ เห็นความรู้สึกของมันอย่างนั้น ถอนต้นตัวออกจาก ความพอใจในรสชาติของน้ำพริกกะปิหรือ ไม่พอใจในรสชาติของน้ำพริกกะปิ แต่ ถอนต้นตัวออกมา ไม่ใช่ว่าไม่ให้มันเกิดความพอใจหรือไม่พอใจในสิ่งนั้นมันพอใจหรือไม่พอใจให้มันพอใจและไม่พอใจของมันอยู่ตรงนั้นเนคขมะออกมาจะกลับสู่ความปกติแล้วสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติ ย่อมที่ จะเกิดขึ้น เป็น ระบบ ตาม ธรรมชาติที่ปรากฏขึ้นอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งจะปรากฏตามปรากฏตามปรากฏตามในลักษณะแบบนี้คือตัดตัวโนมิโน ถ้าเกิดโดมิโนเนี่ยที่มันเรียงไปเป็นร้อยๆแสนๆอันเนี่ย ถ้าตัดได้ เอาหยิบอันที่สองออกมา <coughs> พอล้มไปอันที่หนึ่งมันก็จะไม่ไปชนอันที่สามมันก็จะไม่ล้มต่อไปตัดที่เก้าสิบเก้าก็ได้ <laughs> ไปตัดที่อันที่แสนก็ได้มันก็จะไม่ต่อจากนั้นแต่ตรงนี้มันจะไปยาวแล้วเนี่ยเมื่อเห็นเร็วเข้าใจเร็วมันก็เนคขมะถอนออกมาเร็วแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปในลักษณะอย่างนี้ จนกว่า มันจะ จบสิ้นไป มันจบสิ้นไปเพราะว่าไม่เข้าไปครอบครองและ ไม่เข้าไป ไม่เข้าไปอ่ะคือเนคขมะถอนตนตัวออกมาไม่เอาตนตัวเข้าไปเป็นอะไรอะไรในสิ่งที่ปรากฏให้รับรู้ได้ในลักษณะอย่างเงี้ยสังเกตเห็นไปก่อนมันจะเกิดโยนิโส นมสิการไปก่อนแล้วก็เขาจะไปเห็นว่าอ้อตรงเนี้ยเป็นตัวการจริงๆที่สร้างความทุกข์ขึ้นจริงๆคือสมุทัยเนี่ยเป็นตัวการจริงๆสร้างความทุกข์ขึ้นจริงๆเมื่อเข้าใจตรงนี้มีศรัทธาโดยเต็มเปี่ยมและมีความพอใจที่จะทำงานตรงนี้แล้ว ในลักษณะอย่างนี้ล่ะ มันก็จะนำเข้าไปสู่บุพนิมิตเจ็ดบุพนิมิตเจ็ดเนี่ยก็ลองไปดูเถิดนะว่าจะบุคคลผู้นั้นจะสมบูรณ์ในมรรคมีองค์แปดได้ อันเนื่องมาจากเกิดในลักษณะแบบนี้แบบนี้จะวนมารวมกันหมดอ่ะไม่ว่าปฏิจจสมุปบาทหรือว่า บุพนิมิตเจ็ดหรือว่า ฉันทะ หรือว่าอินทรีย์ จะจะมารวมกันหมด ลองดูสิในธรรมแต่ละบทแต่ละตอนนะจะมารวมกันหมดที่จุดเดียวกันเพราะว่ามาจากจุดเดียวกันมาจากจุดกระบวนการตามธรรมชาติของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยแล้วก็กระจายแยกแยะออกไปเพื่อ ให้เราทั้งหลายนั้นน่ะเกิดความเข้าใจได้ นะเกิดความเข้าใจได้นะก็เลยดูเหมือนยากใช่ไหมดูเหมือนเยอะใช่ไหมแต่จริงๆแล้ว ลองไป <laughs> ลองลองศึกษาดูท่านที่เคยศึกษามาแล้วเนี่ยก็จะเข้าใจแล้วตรงนู้นก็จะโยงมาตรงนี้ตรงนี้ก็จะโยงไปตรงนั้นในลักษณะแบบนี้เพียงแต่ดึงตัวใดตัวหนึ่งออกมาตัวการที่เรียกว่าสมุทัยจะไม่ทำงานต่อของโดมิโนนะวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ อรุณธรรมะสวัสดี มี ความปกติ เกิดขึ้น แล้วก็เห็นความไม่ปกติแต่ไม่เอาตัวตนเข้าไปจงบังเกิดมีแด่สาธุชนทั้งหลายเทอญเจริญธรรม